สวัสดีทุกทุกท่าน
อันนี้ น้องมุกตานะคะ ว้าว
ด้วยหนุ่มแล้ว
อะไรอะไรลงไปไหน โอ้ยเนาะ อ่าผู้ใหญ่นะคะสนุกสนานกันเนาะนะคะ
L T I O L
ส่วนน้องมุก อะไร
O T O L
ไหนอะไร
O L O L O L L O L
อยู่ไหนอยู่ไหนตัวไหน
O L O L O L
อืม เมื่อกี้น้องเมื่อกี้น้องขี่เป็ดยังไง ฮะน้องขึ้นเป็ดยังไงขึ้นแม่ดูสิ ขึ้นยังไง ขึ้นยังไงลูก ขึ้นยังไงขึ้นยังไงขึ้นดูสิ ขึ้นเป็ดดูสิ ขึ้นยังไง
ข้างใน
เออขึ้นยังไง
อันนี้ขึ้นเลยนะจริงอ่ะ
ขึ้นไหนขึ้นอันนี้
นี่ฝั่งนี้
ไหนขึ้นยังไง
ด้วย
โอ้ยคนยังมาดื้อเลยเนาะ คนอ่ะมันเกิดเพื่อน โอ้ขึ้นได้ด้วย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมา มาอินเดีย แล้วแล้วน้องแล้วน้องได้ได้จูบเป็ดไหม ได้จูบเป็ดไหม จูบ
ไปเลยเชียงหนังไหม
ไหมน้องได้จูบเป็ดไหม
เชียงหนังเลยเชียง
ไม่ไม่ขี่ข้างหลังหรอไม่ไม่ขี่ฮะน้องได้จูบเป็ดไหม ไม่ถามก่อน
เป็ด
จุบดูสิจุบจุบจุบก่อนจุบก่อนจุบก่อน เอาไม่ไม่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นทำไมไม่ไม่ไม่เห็น
กอดกอด
กอดอะไร กอดเป็ด <laughs>
อืม
เอา
อืม อืม
เอา นี่นี่ทำไงต่อ
ต้นไหน
ทำไงทำไงต่อ
ต้นไหน
ต้นไม้ไหน อะ
นู่น
อยู่ไหน
นี่
ตัวไหน นี่
เป็ดน้อย
เป็นน้อยตัวไหน
เป็ดน้อย
ตัวนี้เหรอจุบมา
อื
อ้า
ม
ว
อื
เอา
ม อื
อ๋อ
ม
อ๋อ โอ้ยนอ
นี่คนนี้ไหม
หืม ใคร
ว้า
มามามาไม่ไปมา กลับมาเร็วๆ กลับมานิตา
เอ้
อะไรที่ดื้อจังนะ
เอาไป
เอา อ่ะขึ้นอ่ะจุดเป็ดยังไงจุดเป็ดยังไงจุดเป็นยังไงจุดเป็ด
นี่คือนี่
จุดเป็ดจุดยังไง จุดเป็ดจุดยังไงจุดเป็ด อ่า อ่ะจุดปากเป็ดหน่อยสิ จุดปากเป็ดจุดปากเป็ดปากเป็ดปากเป็ด อ่ะนี่ ปากเป็ดปากเป็ด ปากเป็ดนี่
เออเอา
หืม
เอาเนื้อเอานี่ เอา
เอาไหมเอาไหมใจเอ๋
ไม่
ใจเอ๋กันใจเอ๋กัน อย่าเล่นอย่าเล่นมันจะโดนมือตัวเอง เอามันใจเอ๋ก่อนมันใจเอ๋ก่อนเร็วๆมาเร็วๆ
อันทางนี้ เด้อ O L two L
โอ้ยนอนนะคะ
two L O L
หลายหลายๆช่องนะคะเพื่อก็สนุกสนานกันเนาะนะคะสำหรับนกตาเกาแอลก็
J แม่
ดูแลกันไปนะคะ อ่าตัวเล็กขี้ดื้อนะคะ
O L O L
ใช่ไหม เสียงใคร โอ้ มาจากไหนกันเนี่ย พี่เหี่ยวนะคะพามันโถไปเข้าห้องน้ำ น่ารักมากเลยค่ะนะคะ พามันโถไปเข้าห้องน้ำ
ทำงาน
ได้เอ๊ะ
อันทางนี้
ได้เอ๊ะ
ไปจ้ะ
ขึ้นอีกแล้ว อ่าอะไรนะ หืม อะไร อะไร อะไรเห็นสิ อืมอะไรอ่ะ
ของแม่
ของแม่
ชิ้นหนังนะ
เดี๋ยวนี้เหรอไหนให้ใครนั่ง โอ้ยไม่นั่งไม่ได้หรอก อืม เพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อน สนุกไหม
ลูก
หนูชอบเป็ดไหม
เป็ด
หนูชอบไหม
ลูกชอบ
ชอบไหม
ชอบ
ชอบเหรอ สนุกปะ สนุกปะ
ลูก
ชอบไหม
ชอบ
นี่ วันนี้วันนี้หนูจะนอนกับเป็ดทั้งคืนไหม
นอน
นอนตรงนี้เหรอ
นอน
ไม่ต้องกลับเนาะ นอนอยู่กับเป็ดนี่เนาะ
นอนอะไร
อ๋อก็รักเป็ดเนาะก็ให้นอนอยู่กับเป็ดหนูจะนอนไหมแม่จะให้หนูนอนกับเป็ดหนูนอนไหม นอนไหม <laughs> นอนไหมนอนไหม
นอน
นอนกับเป็ดใช่ไหม
นอน
นอนเลย
นอน
อ่าเดี๋ยวแม่จะให้หนูนอนกับเป็ดนะคืนนี้นะ แม่ไม่ต้องกลับเออหนูไม่ต้องกลับกับแม่นะ
กลับมาเหรอ
โอเค หนูไม่ต้องกลับหนูนอนกับเป็ดอยู่นี่เด้อ
แต่ไปต้นใหม่
<laughs>
จะต้นใหม่
คุณบอกอีกยัง
ก็ได้เนี่ย ไปไปนะ
เอาฟังฟังแม่แม่จะบอกน้องนี่ไหม
ขึ้นหน่อย
อันนี้ดักเป็ด
ขึ้นหน่อย
ขึ้นทำไม
ขึ้น
ฮะ ขึ้นไม่ได้มันเป็ดตัวใหญ่อ่ะเนี่ยตัวใหญ่อ่ะขึ้นไม่ได้
ขึ้น เอาขึ้นนี่
อันนี้ขึ้นได้แต่เป็ดตัวเล็ก เป็ดตัวใหญ่ขึ้นไม่ได้ปานาจะตีก้น งั้นงั้นหนูนอนนอนกับเป็ดนะคืนนี้นะ
ไม่
นะ ไปแล้วน้องมุกตาเรา ฮะ เป็นยังไง
ไม่ไหน
เปลี่ยนจากขี่เป็ดมาขี่รถ เหรอ <laughs> เหรอเปลี่ยนจากขี่เป็ดมาขี่รถ
หน่อย
อะไร
จี
กุญแจ
มันน่า
เดี๋ยวปนัด
กุ้งนะ
ออก ออกไปแล้ว อ่า ตอนนี้นะคะคนน้อยของเราเนาะ เปลี่ยนจากขี่เป็ดก็มาขี่รถแล้วค่ะตอนนี้พวกน่ะเคียนกระเทิงพวกโอ้ยพูดเร็วพูดเร็ว รถปนัดนะคะรองเท้าก็ใส่รองเท้าเป็ดด้วย
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
เบรกเบรก
เอ๊ะ
เบรก
เอ๊ะอะไรอ่ะ
ฮะ อืม เบรกเบรก คลิปนี้นะคะก็ยาวๆไปนะคะสำหรับน้องมุกตาเนาะนะคะ
อืม
เราก็จะถ่ายให้ชม
ดู
แปดนาทีเลยนะคะ ว่าน้องมุกตาจะอยู่นิ่งๆได้ไหมนะคะ
อันนั้นน้ำโมชี
สรุปแล้วก็อยู่นิ่งๆไม่ได้นะคะฮะ
น้ำโม พ่อแม่
เป็นไรลูก
น้ำโมชี น้ำโมชี
อ๋อนาฬิกาไมโม่
ใช่
อ๋อทำไม หืม
หาดูกัน
ถ่ายรูปกันหืม
หาดูให้หา
ไปไหน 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 เอา
หาดูกัน
ถ่ายรูปกัน <laughs> คนขี้ดื้อ อ่า ถ่ายรูปกันค่ะ อันนี้ดอกทานตะวันปะนะตัวนี้ ของแท้ตัวนี้ นึกว่านึกว่าของอ่าของแท้สวยเลยนะคะ อืม
ถ่ายรูปทุ่งทานตะวันเหรอคะ
อ่าขอบคุณค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายสวยกัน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 
บาย
บ๊ายบายสวยกัน
บาย
บ๊ายบาย